พี่จะเป็นโจร
โจรนี่ใช้ point เยอะมาก
นี่ไงเบอร์กาล่าเป็นคนหูหนวกดีกว่าเป็นโจรแต่หูหนวกนี่เพื่ออะไรวะ <laughs> เป็นคนรักสันติภาพ
จริงเป็นโจรยังไงรักสงบ
Let's go เบอร์กาล่าโอ้โหหน้าตาชื่อว่าคุณพรคุณพรที่แปลว่า <laughs> ที่นี่ไม่มีความหวังในการเอาชีวิตรอด Hello สวัสดีค่ะ นี่คือ titlelazy girl นะคะ และเกมที่คุณกำลังชมนั่นคือเกม Project Zomboid โอ้โห บ่อย บ่อยจริงๆเลยค่ะ โอ้โห เปิดนะปุ๊บ พี่ทำไงได้บ้างคะเนี่ย ขออนุญาตสแกนโยนนะคะ สแกนโยนสแกนเยนอ๋อ รู้ทั้งหมดนะพี่ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้าง แต่พี่ขอรู้ก่อนนะ ขออนุญาตรู้นี่ก็รู้อ่านรู้ไอเมคอัพเอามาเลยค่ะไว้แต่งหน้านะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกที่มันล่มสลายแล้วนะคะ แต่ว่าความสวยงามก็ยังเป็น เรื่องหลักของเราอยู่นะ โอ้โห นี่มันเอาอีกเหรอ ดีนะที่เราเป็นโจรเนี่ยเราวิ่งรวดเร็ว อุ้ยอันนี้กินน้ำได้ไหมเนี่ยอันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยพี่ขึ้นรถได้เป็นอีก ทำอะไรได้บ้างชีวิตนี้ โอ้โห มันมีผีนอนตรงนี้อ่ะแล้วพี่ทำไงอ่ะ มันจะขึ้นมาปะเนี่ย ว้า โหประตูเปิดไม่ได้เลยอะค่ะ คือตอนนี้หัวใจเต้นแบบตึกตักตึกตักตึกตักเลยอะพี่ปีนได้ไหมเนี่ยโคตรเก่ง มืดมัวโอ้โหอยู่ในป่าว้าโอ้โห มันโอ้โห หลายรอบ คือตอนนี้พี่มาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะคุณ ใครหัวเราะใส่พี่อีกนี่
พี่ช่วยผม
พี่ช่วยอะไรอะ
พี่ช่วยผม อ๋อผมโดนกัด พี่ผมต้องการผ้าพี่ถอดเสื้อมาหน่อย
พี่ให้พี่ถอดเสื้อเหรอพี่ให้อะไรดีอะเสื้อกล้ามมาพี่ให้อะ ด้วยความรักขนอะไรไม่ได้อีกเนี่ย พี่ขนของอย่างเยอะเลยอู้ปืนโอ้โหแมกนัมมาเลยนึกว่าไอติมตอนแรกโอ้ยใครมันมาอีกคะเนี่ยโอ้โหคุณมัน
รีบไปเลย โอเค
มาเยอะมาก
ตั้งสติตั้งสติเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนเอาอยู่พี่เอาอยู่
ไม่เอาอยู่เลยนั้นไปเลยค่ะไปเลยค่ะเอ้าโอ้โห
สู้กับมันสู้กับมันพี่สู้กับมัน
โอ้โหพี่ทำไงพี่สู้ไม่เป็นพี่จำไม่ได้แล้วสู้ไงพี่ผลักได้อย่างเดียวพี่ผลักได้
spacebar
<laughs> โหแล้วพี่ไม่สบายอย่างแรงพี่กำลังจะตายแล้วคุณอีกนิดเดียวเอ็กซ์ไซส์ พี่จะเอ็กซ์ไซส์กันแค่นี้
อย่าตายอย่าตาย พี่ออกกำลังกายดิ ทำใจดีไว้พี่เพิ่งตาย
โอเคพี่ตายแล้วค่ะรองเท้าสีดำทุกอย่างสีดำหมดอันนี้สีดำมาสีดำหมดอะโอเคพี่พอเป็นโจรขออนุญาตว้าไปหาคุณก่อนนะคุณยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายพี่ผมปลอดภัยดี Master of เอาชีวิตรอด
ทำไมคุณชุดเท่จังเลยอะ คุณมาแข่งกับพี่ได้ไงเนี่ย
ชุดศพ
พี่มีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้โหเบคอนของดี
พี่เดี๋ยว ตรงเตานี่ผมปิ้งอยู่นะ ถ้าพี่มีอะไรที่มันขึ้นว่าสดหรือดิบอะพี่เอามาลงได้
ปิ้งอยู่เหรอ พี่มีอะไรบ้างตอนนี้อุ้ยอาหารหมานี่ของโปรดพี่เลย
แล้วพี่แบ่งกันกินจะได้ไม่หิว
นั่นคุณกินทั้งหม้ออย่างนั้นเลยเหรอ
พี่กดกินทั้งหมดได้เลยนะเพราะผมกินไปครึ่งนึงแล้ว
อ่ะคุณวางให้พี่ใช่ไหมอุ้ยของกินของดี จิกไหมคะเนี่ย
โอ้พี่ข้างล่างเยอะเลย
หาอะไรนะพี่กำลังซดของยังอร่อยเลยคุณโอ้โหมันมาเยอะมากเลยคุณพี่ขอเนี่ยคืออร่อยอยู่อะตอนเนี้ยมันมามันทำไมพี่ผลักอะพี่ผลักเข้าไปหาพี่ผลักเข้าไปหาพี่เดินตัดหน้าอีกโอ้โหสภาพ
กินเสร็จ ไม่ตายทีวะ
โอ้พี่ทำอะไรได้บ้างวะชีวิตนี้
โอ้ แทงมันพี่แทง
พี่ผลักอย่างเดียวเลยอะคุณ
คลิกขวาค้างคลิกขวาค้างแล้วกดคลิกซ้าย
เอออีอาจิ้มโอ้โหนี่จิ้มอะไรวะเนี่ยคุณเป็นเด็กช่างไม่ใช่หรอคุณช่วยแงะรถได้ไหม อุ้ยหมวกโอ้โหหมวก
ได้แต่ ว่าตอนนี้เราเคลียร์พวกนี้ก่อนไหม
มีอะไรเอาบ้าง
มันมีทางพี่ตัวนึง
โอ้ พี่ผลักหมวกตกเลยอะผลักไปอ้าวอ้าวโดนกัด
ถ้าเราแงรถตำรวจได้หมายความว่า ผมก็ช่างใช้วิธีตั้งแต่ ที่ผมเรียนปีหนึ่งมา
เอาเลยคุณอุ้ยคุณเรียนปีหนึ่งอะไรไม่ได้แล้วคุณต้องหนีแล้ว
สถาบัน ผม
โอ้พี่ไม่อยากสู้กับใครพี่เป็นสันติภาพ
หนีก่อนหนีก่อนพี่หนีหนีเลยหนีเลยหนีเลย
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีโอ้โอ้ติดต้นไม้ติดต้นไม้โอ้โห
พี่อย่าไปตรงนั้นตรงนั้นเยอะเราขึ้น
ค่ะ คุณเห็นได้ไงอ่ะอ๋อนี่ไงเราสามารถมองได้สอดส่องดูแลได้
ไป ผม ใช่แต่พี่สายตาสั้นนะดิ
เอาเออพี่สายตาสั้นพี่ก็มองไม่เห็นอ่ะดิไอ้นี่มันลุกขึ้นมามันเห็นหน้าเราได้ไงวะเนี่ยพี่เจ็บปวดโอ้ยพี่เจ็บมาก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำแผลให้เดี๋ยวผมทำแผลให้
อุ้ยคุณทำได้เหรอ โอ้เด็กช่างทำไมทำได้ทุกอย่างเลยอะงงเลย
ใช่ตอนสมัยผมเรียนปีสองผมโดนกระทืบอย่างนี้แหละพี่ผม ให้อุปกรณ์ป้องกันตัว
อุ้ยคุณให้อะไรมา
ไขควง
โอ้ย
ผมว่าน่าจะเข้าตรงนี้ได้นะ
จริงเหรอคุณงัดได้ไหมอะโอ้โหมันสปอนอยู่
เราล่อออกมาได้พี่เปิดหน้าต่างได้ปะ
โอ้โหตรงนี้หลายตัวเลยค่ะคุณ เฮ้ยคุณหนีคุณหนีคุณโดนกัดเอ้าโอ้
หน้าต่างมาตัวหนึ่งพี่
ฮะพี่กำลังเดินไปหาอยู่
ตัวสองเราจะมา
โอ้โหตัวจักรกำลังจะมาหนีเลยค่ะหนีเลยหนีเลย
ผมโดนผลักผมโดนผลัก
อุ้ยตายแล้วเป็นอีนั่นมันเดี๋ยวพี่ต้องไปจัดการมันก่อนสติคงไม่ใช่ทางออกสำหรับอีพวกหนีมันจะตกใจอะไรพี่รู้อยู่แล้วมันมีมันตกใจอะไรก่อนฮะไปเราพักผ่อนกันดีกว่าพักผ่อนหย่อนใจ แล้วเราจะทำยังไงให้เราแผลหายติดเชื้อล่ะคะเนี่ย
เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมฆ่าเชื้อให้
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะนี่คุณเป็นหน่วยพยาบาลเป็นเด็กช่างเป็นทุกอย่างเลยอะส่วนพี่เป็นอะไรบ้างวะ วิ่งสายจุกอย่างเดียวพี่เหมือนตัวละครหนึ่งอะเวลามันอยู่ในการ์ตูนอะไรใช่ไหมเอ้า เอ้าอะไรเนี่ยคุณ
นี่ออกกำลังกายใช่ไหมเนี่ยพี่ดู
ทำไมคะ
เห็นป่าวะ เห็นป่าวะ
ทำไมคุณหมุนอย่างนั้นอะ
อีกอย่าง14 วันมันก็ตัดแล้วแล้วใช้คุ้ม
14 วันมันก็ตัดแล้วเหรอหมายความว่าไงอะ
ก็คือไฟตัดน้ำตัดไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำใช้
ฮะ อะไรนะอันนี้พี่เพิ่งรู้นะโอ้โหพี่อยากลองมากเลยเราต้องไปอยู่ในป่านะถ้างั้นอะ โอ้ทำไมคุณ ผมสไตล์ emo ปะ
อีโม
<laughs> emo
<laughs> because tonight
Because tonight will be the night that I will fall for you.
เรามีรถแล้วพี่ เรามีรถแล้ว
ว้าวว้าว
นี่ไงเราถ่ายน้ำมันจากรถคันนั้นมาได้เลย
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายน้ำมันรถคันนี้ก่อนไม่รู้มันได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ดิ นี่ถ่ายน้ำมัน
ทำยังไงอะคะถ่ายน้ำมันเนี่ยต้องใช้กล้องไหมไปหาน้ำมันน้ำมันเอ้ยเข้าไปหาที่หลังก็ได้
น้ำมันเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็เจอ
งั้นเดี๋ยวพี่สปอน เสียงอะไรอ่ะ
เสียงหมาหอนวะ
มีหมาด้วยหรอ
ไม่มีจริงหรอกพี่หมาสัตว์ที่มีจริงในเกมนี้คือหนูแมลงสาบไอ้ต้องหารถที่แบบใช้การได้จริง
รถกระบะ all new อย่างเงี้ยเอาปะ
เออใช่เออ
<laughs> all new วัยรุ่น
แบบนั้นแหละ
all new เราจะเดินทางกันแล้วค่ะโอ้ยคุณกินเบียร์กินเหล้าเยอะจังเลยอ่ะเมาแล้วขับตัวอย่างอย่าทำตามนะคะเพราะเดี๋ยวพวกเราจะทำให้ดู
โอเคพี่ผมเจอข้อเสียละ
คุณเมาเหรอ
เลี้ยวรถไม่ไป เลี้ยวรถไม่ไปจริง
ให้พี่ขับไหม
เฮ้ยพี่อย่าดูถูกผม มันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย คือเกมนี้ตีโคตรยากอ่ะกระทืบยังไม่ได้กระทืบไปโดนย่าแทน เหลือแต่ปู่นะ
ได้เวลา
อ๋อ โอ้ย
เอ้ย
สู้ๆคุณสู้เดี๋ยวพี่จะหาอะไรกินก่อนไหนดูซิมีอะไรกินบ้างอ๋อไม่มีอะไรเลยมี แย่จัง นี่ไฟแช็กด้วยโอ้โหนี่ไงได้สูบบุหรี่แล้วรอมาตั้งนานวันนี้วันที่รอคอยคุณรีบมาเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว คุณขึ้นรถเร็ว
รถละ โอ้ ต้นรถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงของดีคุณต้องเคลื่อนย้ายของ เราสปอนก่อนได้ปะ เราตั้งแคมป์ก่อนเถอะ
พี่มาต่อสายตรงก่อนพี่มาต่อสายตรงก่อนลูกซอง ชุดโรงพยาบาล ที่มีแต่เข็มที่มีแต่ได้นั่นนะ แผงการถนนมาทำไมเนี่ย
โอ้ยไม่ได้อีกไม่ได้อีก ยากมาก ไม่ได้แล้วค่ะโอเค ปุ๊บ เรียบร้อยมีบ้านอยู่แล้วค่ะทุกคน
ไม่มีคนกรีดด้วยพี่
คนที่ยังมีชีวิตเหรอ
ใช่แล้วก็ข้างบ้านมีเพื่อนบ้าน
มันหลอกเราแน่เลยพี่ว่า เฮ้ยใครวิ่งอยู่ข้างเนี่ย
ผม
โอ้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะสำหรับ Project Zomboid ใน part ที่2นะคะเติมไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะวู้